สิบสอง ร้านชื่อแปลกยังไม่ทันเปิดลูกค้ามาเต็ม หากจะเปิดร้านใดๆก็ตาม นอกจากสินค้าดีบริการดีแล้ว สิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามก็คือการตั้งชื่อ ยิ่งยุคออนไลน์แบบนี้ ชื่อแปลกแหวกแนวก็ยิ่งเป็นที่สนใจ ถ้าโชคดีมีคนเอาชื่อร้านเราไปโพสต์ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับได้โฆษณาร้านแบบไม่ต้องเสียเงิน ลองมาดูว่าชื่อร้านที่น่าสนใจชนิดแปลกแหวกแนวมีชื่อร้านอะไรกันบ้างค่ะ หนึ่ง ร้านส้มตำวิปริต สอง ร้านตำแปลกแซบลืมผัว สาม ชาบูเห็นหมี สี่ ร้านเย็นตาโฟตอแหล ห้า ร้านแหลกไม่แหลกบายปากหมาหน้าหนวด หก ร้านลักจุ่มมุมตึก เจ็ด ร้านข้าวผัดไม่เลือก แปด ร้านฉันไม่ว่าง เก้า ร้านแดกหัวมัน สิบ ร้านจางวางอิ่ม สิบเอ็ด ร้านจิ๋มแดง สิบสอง ร้านบาหลีลาว แต่การจะขายดีหรือไม่ดีจะมีลูกค้ามากหรือน้อย ก็อยู่ที่คุณภาพสินค้าและบริการเป็นสำคัญ การตั้งชื่อจะช่วยแค่ดึงดูดให้คนสนใจและเข้ามาใช้บริการในร้านเท่านั้นค่ะ